สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์เสนอกลางจากบริษัท Thailian Forklift สาขาบางปะกงครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คและการดูแลรักษารถ Stacker HELI รุ่น CPD 30J RLI เริ่มจากเปิดสวิตช์กุญแจกันนะครับผม ดูที่หน้าจอนะครับว่ามีโค้ดขึ้นไหม ไม่ขึ้นโค้ดนะครับ แบบนี้ถือว่าปกติครับผม จากนั้นให้ทำการดูเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ ว่าต่ำเกินไปหรือเปล่า ถ้าต่ำเกินไปให้ทำการชาร์จก่อนนำไปใช้งานนะครับ อันนี้แบต 99% นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลย จากนั้นเราจะมาทำการเช็คคันโยกและปุ่มต่างๆกันนะครับ อันนี้คือปุ่มยกงาขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้คือปุ่มยกงาลง จะมีทั้งสองด้านนะครับผม จากนั้นเราจะมาทำการเช็คนะครับ ว่าทำงานได้ปกติไหม เริ่มจากยกขึ้นนะครับผม แล้วก็ปุ่มยกงาลงนะครับผม ทดสอบทั้งสองด้านแล้วนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติครับผม ปุ่มแตรนะครับ โอเคครับ เช็คเดินหน้าถอยหลังครับ เดินหน้าครับ ถอยหลังครับ โอเคครับ เดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ปกติครับ จากนั้นก็มาเช็คปุ่มฉุกเฉินนะครับ ปุ่มฉุกเฉินใช้งานได้ปกติครับ หลังจากนั้นให้ทำการเช็คการรั่วซึมของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม โดยดูที่พื้นนะครับ รอบๆตัวรถว่ามีน้ำมันหยดหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีน้ำมันหยดตามพื้นนะครับ แสดงว่าข้างในเกิดการรั่วซึมนะครับผม แต่อันนี้ปกตินะครับ ไม่มีการรั่วซึม ต่อไปมาเช็คตู้ชาร์จนะครับ และดูที่สายว่ามีรอยแตกขาดหรือไม่ หรือมีรอยหนูแทะหรือไม่ จากนั้นให้มาดูหัวปลั๊กว่ามีรอยแตกร้าวหรือเปล่า อันนี้โอเคนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าว วิธีการดูแลรักษานะครับ ไม่ควรใช้งานรถจนแบตเตอรี่ต่ำกว่า 25% นะครับ ถ้าต่ำกว่า 25% ให้ทำการชาร์จรถก่อนนำไปใช้งานนะครับ ห้ามใช้รถยกของที่มีน้ำหนักเกิน capacity ของรถนะครับ ควรใช้งานบนพื้นที่เรียบไม่ขรุขระ เพราะจะทำให้ล้อสึกหรอหรือเสียหายได้ หลังจากใช้งานเสร็จควรปิดสวิตช์กุญแจ และปิดปุ่มฉุกเฉินทุกครั้งนะครับ สุดท้ายอย่าลืมปัดฝุ่นเช็ดทำความสะอาดด้วยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ